สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 นะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ Ford Cargo นะครับ โอ้โห ไฟตัดหมอกสวยมากนะครับ แล้วก็โหลดเตี้ยนะฮะ เตี้ยมากเลยนะครับสำหรับสายรถไถนะฮะ รถไถพื้น <laughs> ขับไปขูดพื้นไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เวอร์ชัน1.39 นะครับคันนี้ โอเค วิธีดาวน์โหลดและติดตั้งก็ ไปดูกันเลยนะครับ ก็แล้วครับคุณผู้ชมนะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง mod นะครับก็กด confirm ดาวน์โหลดครับผม ก่อนอื่นนะเราจะต้องดาวน์โหลดซะก่อนนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ลง mod ไม่เป็นนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับกดฟรีดาวน์โหลดครับผม การดาวน์โหลดแต่ละเว็บไซต์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้โหลดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้รอให้มันเต็มสักครู่นะ โอเคนะฮะ อันนี้ไฟล์เต็มเรียบร้อยนะครับแสดงในโฟลเดอร์เลยครับผมนี่เราจะได้เป็นไฟล์ SCS นะครับของคุณผู้ชมจะเป็นไฟล์สีขาวๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ WinRLab นะครับจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับแต่ผมใช้ WinRLab มันก็เลยเป็นไฟล์หนังสืออย่างนี้ทีนี้นะครับผมอันนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้อย่าเพิ่งปิดนะฮะ ไปตรง Document ครับผม แล้วก็ Euro Truck Simulator 2 ครับไปตรง mod ครับผม ทีนี้นะฮะก็ลากใส่แล้ว move to mode ครับแค่นี้ครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลยคุณผู้ชม ทีนี้ก็ไปตรงmod manager ครับผม นี่นะครับ Ford Cargo นะครับอันนี้ผมจะใช้ตัวนี้เลยตัวเดียวเลยนะครับไปดูว่ามัน ให้อะไรมาบ้างนะครับมันให้เสียงมาหรือเปล่านะครับ โอเค กด Continue เลย เอาละครับพอเข้าเกมเสร็จนะครับก่อนที่เราจะซื้อรถนะครับซื้อรถแล้วก็ดู garage ก่อนนะครับว่า garage เราเต็มหรือเปล่านะครับเนี่ย มีช่องเดียวนะครับ ถ้ามันเต็มนะครับก็ให้ขยายก่อนอัปเกรดก่อนนะครับหรือไม่ก็ ขายรถนะครับขายรถที่ขับอยู่ก่อนนะครับไปตรง Trunk Manager นะฮะ แล้วก็ขายไปเลย โอเคทีนี้ garage เราก็จะว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราแต่งไปเนี่ยแล้ว garage เราไม่ว่างเนี่ยเราต้องไปขยายเสียเวลาอีกนะครับเดี๋ยวซื้อไม่ได้อีกนะฮะโอเคทีนี้ไปตรง Truck Dealer นะฮะ ก็ไปตรงAccessory Mode นะฮะ Mod Dealer นั่นแหละนะครับ นี่ Ford Cargo นะฮะ เป็น Ford รุ่นเก่านะครับ อันนี้สไตล์บราซิลนะครับคนไทยหัวใจบราซิลนะ <laughs> FC ผมบอกอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคผมชอบดีเพราะว่ามันเดี๋ยว มันเตี้ยดีนะครับแต่อันนี้ยกหัวได้ด้วยโอ้โหอย่างจ้าบนะฮะ <laughs> มาดูช่วงล่างสักนิดหนึ่งนะฮะแคสซีครับผม แคสซีมีให้เลือกอยู่เยอะอยู่นะครับประมาณ 6 แบบด้วยกันนะฮะ normal ครับอันนี้เตี้ยนิดนึง 64 อันนี้ 64 ครับ อันนี้ 62 62 ล้อจะยกนะฮะ 64 ล้อจะชิดเลยนะครับ อันนี้แต่ตามใจชอบเลย แล้วมี 84 ครับ 84 แล้วก็ 84 แบบเตี้ยนะฮะ 84 แบบเตี้ย 64 เตี้ย 62 เตี้ยนะครับ ก็เอาเป็น6คูณ2แบบเตี้ยแล้วกันนะคุณผู้ชม เครื่องยนต์ครับมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ ดูเหมือนว่าความแรงจะเท่ากันนะฮะ ผมเอาอันแรกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ถูกใจยังไงก็มาเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ 12 สปีดนะครับผม มี 6 สปีดด้วย นี่เกียร์ผมเอาแบบเดิมนะฮะ ภายในครับผม ภายในก็เลือกไม่ได้เนาะ มีแบบเดียว ชุดสีครับ โอเค ไม่มีอะไรเยอะเลย แต่เลื่อนขึ้นมาข้างบนหน่อยนะ ข้างบนมี สีแดง โอเค ผมเอาเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ พอดีว่าสีแดงมันเยอะแล้วนะฮะ <laughs> ลองเปิดไฟหน่อย โอ้ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ สวยสวย ทีนี้มาดูแต่งอะไรได้บ้าง ด้านหน้า โอ้โห ตรงนี้โหลดได้อีกนะครับ แค่นี้ยังไม่เตี้ยพอนะครับ ต้องโหลดไปอีกนะ นี้ skin นะครับ สติกเกอร์นะฮะ เป็นสีส้มตรงนี้หายครับ เป็นกระจกแบบนี้ขึ้นมาแทน โอเค แล้วตรงนี้ล่ะครับ ถังน้ำมันครับคุณผู้ชม ว้าว มีแบบเล็กแบบใหญ่นะ ผมชอบแบบ ใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่ๆ คนเล็กของเล่นใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอเค หมดหรือยังฮะ ตรงนี้น่าจะมีอีกนั่นไงว่าแล้ว เอาธงแบบนี้แล้วกัน <laughs> หมดหรือยังเอ่ย ล้อครับ อันนี้ อันนี้มันน่าจะเป็น DLC เถื่อนของผมนะ ชุดล้อตรงเนี้ยนะ ใครที่ดูคลิปที่ผมลง อันนี้ไปนะครับ ลงโปรมอดนะครับ โปรมอด DLC เถื่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น DLC เถื่อนผม <laughs> ชิ้นเอาเป็นแบบไหน เอาแบบล้อหลังแล้วกัน เอาให้เหมือนกัน อันนี้ยางก็เป็น DLC นะครับ หรือเปล่า น่าจะเป็น DLC นั่นแหละ 70 กู๊ดเยีย 70 ประมาณนี้นะฮะภายในมาดูภายในนิดนึง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เสาอากาศเนี่ย นี่ก็เสาอากาศ นี่ก็เสาอากาศ ดูเหมือนว่าจะตกแต่งภายในไม่ได้นะคุณผู้ชม นะครับ โอเค กดซื้อเลยครับคุณผู้ชม บ้านผมอยู่ไหนวะ โอเค เลือกกาลาเรียบร้อย กดซื้อ กดซื้อเสร็จก็กดไลค์ดูฮะ ทีนี้ฟังเสียงหน่อย โอ้ เฮ้ย GPS มี GPS ด้วยนะ สวยนะ โอเค เสียงก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดูไฟหน่อยดิ เขาท่าดีฮะ มีโบออฟด้วย ลองเอาล้อขึ้นหน่อย กดตัว U นะคุณผู้ชม ว้า ความหล่อนี่มันอะไรกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับ รถ Ford Cargo 4532 คันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ปกตินะฮะ ขับวิ่งงานได้สบายเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับมีรถสวยๆเจ๋งๆก็จะมาลงอีกนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม